สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับห่างหายไปนานครับกับการเดินเกมนะ วันนี้เป็นแนะนำการเดินเกมของ Violet นะครับ เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยมีกิจกรรมยืม skin นะ เสียดายด้วยผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่จะพยายามไลฟ์ในคืนวันอาทิตย์นะ ใครอยากใช้ skin ไหนอะไรยังไงก็มาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้อง 55 ให้เล่นนะ ทุกคนจะได้ลอง skin แบบฉ่ำๆนะฮะ มีแทบทุกตัวนะยกเว้นหัวหน้าหน่วยที่เป็น collab กับ Bleach นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการแนะนำการเดินเกมที่แบบฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ได้มีตัวหนามากนะ แล้วก็เราอะ ต้องหลบทั้งซาต้าทั้งเพนนะครับ อะไรอย่างนี้นะ ก็คือให้ดูว่าเราต้องออก item ยังไงนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยเกมนี้ผมแบบลังเลนะว่าจะออกดาบตีเร็ว เอ้ยรองเท้ายิงเร็วหรือว่ารองเท้ากันซีซีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็มาตกลงปรงใจที่รองเท้ากันซีซีนะ เพราะว่ายังไงเราต้องโดนล้วงแน่ๆ เราต้องตายเยอะอะดูทรงแล้วมันมีตัวล้วงเราเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้ากันซีซีอาจจะมีสิทธิ์รอดนะครับ แต่ดูไปกลางๆเกมครับว่าผมออก item ยังไงนะ อยากให้ศึกษาจริงๆสำหรับคนเล่น carry นะ เพราะว่ามันเวลาเจอ mage ล้วงอย่างเงี้ยเราเล่นยังไงเนี่ยแบบสำคัญมากนะครับ ถ้าเรา damage เป็นล้านไม่ได้ยิงก็คือจบนะฮะโอเค ช็อตแรกเนี่ยก็เคลียร์ creep กลางเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ไปนะครับ แล้วก็พยายามเก็บ Alchemy ให้มัน อย่าให้มัน stack เต็มนะครับ เราจะได้รวยเร็วนะครับ ได้ชิ้นแรกมาแล้วนั่นก็คือรองเท้านะครับ โอเคก็มาดูดเงินครับ อันนี้ก็มา tag ลิงนะครับ แล้วก็ผมก็กลัวลิงไม่สี่ครับ เดินหนีดีกว่า โอเค ลิงก็เลเวล4ฮะอเลสเตอร์ก็ดักอยู่ตรงหญ้ายาวนะครับ นี่ อุตส่าห์จะเล่นนะฮะ เล่น ถ้าอเลสเตอร์ยิงแบบ มาใส่ skill สักนิดนะฮะ ได้ kill แล้วนะเขาน่าจะเหม่ออยู่นิดๆนะ แล้วก็มังกรกำลังจะขึ้นครับ 11 วินะ ชิ้นแรกเนี่ยผมออกเป็น critical นะครับ การเรียงลำดับเนี่ยก็คือให้ออกถุงมือ cri ก่อนนะ ถึงจะคุ้มนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ถุงมือ cri คือ 300 แต่ประสิทธิภาพได้cri 10%นี่คือคุ้มจัดนะ โอเครีบโฟกัสครับ แล้วก็เขามีซาต้าอีกนั้นซาต้าบินจึมช่ำจึมช่ำฮะ เพื่อนเรา โอ้โหวีล่าเลเวล3ครับ เกือบ 4 นะ ถอยครับ ผมโดนแหลมและวีล่ากับผมโดนเก็บครับผม กลายเป็นเกมตามซะแล้วโอเคครับ สกอร์คือตามอยู่ 1-3 นะ ผมก็ยิงพยายามให้อาเคมี่เด้งครับ แล้วก็ยังไงวีล่าเข้าไปจุ๊บตัวลูอี้ครับอาเลสเตอร์จับอีกทีหนึ่งดีนะ กลับบ้านไม่ทันเพนมาอีกครับ เก็บวีล่าไปอีกแล้วจะเก็บผมอีกแล้วเหรอเพิ่งเกิดเพื่อน ใจเย็นนิดนึง โอเคฮะ ก็พยายามเก็บของ damage ชิ้นแรกนะครับ จะได้อีกแล้วครับ โอ้โห เทล stun ครับอเลสเตอร์วางกาวดักหนูไว้ แล้วเกมนี้คือโดนอเลสเตอร์ roam อีกนะผมอะแล้วก็โดนอัดป้อมครับทำอะไรไม่ได้ยิงแรกครับ ได้เพนไปเรียบร้อยนะ แต่ว่าอเลสเตอร์มันเก็บเพนได้ยังไงอะ skill มันค้างไว้ โอ้โหเขา warp กลับไปกลับมาแล้วถอยแล้วเพื่อน โอ้โหวีล่าไม่พักเลยฮะ3ตัวนะเห็นแพนด้ามาด้วยครับแล้วผมก็ last shot แพนด้าไปได้ฮะแลกกับตัวอเลสเตอร์ฮะได้ buff ฟ้ามาด้วยนะแพนด้าเกมนี้เขาเป็นป่านะเนี่ยเขามี buff ฟ้าติดตัวแล้วก็โดนไดคาป้อมอีกนะครับลิงมาทุบครับลิงเก็บเทลข้างหลังนะครับเรียบร้อยป้อมแดงๆนะฮะ ตายไม่พัก3ตัวนะฮะสกอร์คือ 2-3-2 ผมบอกแล้วว่าเนี่ยเกมเนี้ยตายเยอะแน่นอนนะแล้วก็อเลสเตอร์จับครับลูอี้เรียบร้อยฮะอเลสเตอร์เกมนี้เนี่ยเขาเล่นเป็นแบบ damage เวทล้วนอีกนะทำให้ยืนยากครับแต่ยังดีนะที่เขาออกของ roam เป็นเกราะนะครับเพราะว่าจังหวะเพนกระโดดมาเนี่ยเขากดให้ทำให้เราถึกได้นิดนึงนะครับโอเค อันเนี้ยผมก็แบบเนื่องจากโดนเยอะนะผมห้อยเข็มขัดไว้เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรกำไลอ่ะห้อยไว้แบบนี้นะครับมันจะกันเวทได้เยอะมากนะแปลว่าตอนนี้เรากันเวท180นะครับกันเวทประมาณใส่ทอยแล้วนะตอนนี้ นะครับ อันนี้เป็นไอเทมที่ช่วยได้นะ เพราะว่ารองเท้ากันเวทบวก90นะครับแล้วก็มีกำไลแค่ข้างเดียวเนี่ยก็90เหมือนกันนะครับ180นะเหมือนเราใส่ทอยนะครับตอนนี้แต่ศัตรูไม่เขาอาจจะยังไม่รู้นะ ว่าเราแอบใส่ทอยนิดๆนะฮะ ครับ พยายามโป๊กนะ แล้วก็ป้อมซ้ายป้อมขวาแหกหมดครับป้อมกลางซาต้าก็บินไล่โอ้โหเขาซาต้าโดนเก็บครับแล้วก็แพนด้าโดนเก็บเพนก็โดนเก็บครับทีมผมเสียคือ วีล่าตัวเดียวนะครับเอาละเตรียมมาสู่ขอป้อมกลางครับแต่ว่าเทลเขากันอยู่ครับต้องรอว่าอเลสเตอร์เขาจะ outplay ได้ขนาดไหนแต่ลูอี้มาทาง L ขวาครับถอยครับยิงยิงอย่างเดียวโอเคเก็บ Alchemy ครับเหลือ1 stack กลับไปฟาร์มต่อครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมออกเป็น Broken นะครับเหตุผลที่ออก Broken คือผมมันไม่มีตัวหนาให้ผมยิงเลยครับเกมนี้เราแค่ Broken พอนะแต่ข้อเสียของ build นี้นะครับเราจะยิงช้านะเพราะเราใส่สปิริตมาแค่5เม็ดนะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องนึงครับเรื่อง rune นะผมวิจัยมากว่า 84,000 เกมนะครับว่า rune แบบนี้ของ Violet มันสมดุลที่สุดนะครับ ยิงแท้งได้ยิงตัวบางได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเพื่อนๆก็ปรับตามสถานการณ์ครับวีล่าไปจุ๊บครับตรงกลางลูอี้ไม่ตายครับซาต้าบินแชร์ damage ครับ โอ้โหแล้วซาต้ามันก็เก็บ ตัววีล่าไปได้แลกกับชีวิตมันไปนะครับโอเคตึงๆครับ เอาละอเลสเตอร์พยายามบอกว่า ultimate พร้อมแล้วผมก็กล้าเล่นหน่อยดิเพื่อน แหลมๆเข้าไปได้นะเผื่อเทลเขาหิวอยากจะเข้ามานะครับ เทล flick เข้าไปเอ้ยอเลสเตอร์ flick เข้าไปจับเทลครับเรียบร้อย โดนยิงอิ่มๆไปครับแล้วก็ผมได้ Broken นะครับ อันนี้ก็เป็นเหลี่ยมของการเวท buff ฟ้านะครับถ้าใครเล่นไวโอเลตเหลี่ยมนี้ได้เลยนะกิ้งข้ามขื่อมาตอด buff ฟ้าแล้วก็ถอยได้สบายๆนะครับ โอ้โหวีล่าจุ๊บลูอี้แรงมากครับน่าจะยังไม่มีแท้งเลยสักนิดนะฮะ ซาต้าบินมาครับ กี่ stack ไม่รู้4หรือ5 stack แต่ว่าพี่ใส่ทอยแบบไอ้น้องไม่รู้ไงถอยครับเนี่ยเห็นป่ะ ถ้าผมไม่ห้อยไอตัวกำไลนะ ตายแล้วนะ กันเวทไม่พอนะช็อตนี้ อันนี้ฝากไว้นะสำหรับเทคนิคเวลาเราเจอ mage จัดๆนะ ก็นี้แหละฮะรองเท้ากันซีซีบวกกำไล1ข้างนะ เหมือนใส่ทอยเป๊ะนะฮะ แต่ว่าไม่มีเกราะเวทแค่นั้น เป๊ะก็ช็อตนี้ก็เป็น 8 นาทีครับ จะมาเอา Dark Slayer นะ เพนจะกระโดดขย้ำเปล่าเพื่อน เพนหายตัวว่องแวงว่องแวงอยู่ฮะ ก็ยิงเก็บไปได้ครับ Dark Slayer ปล่อยเลนกลางไหมเพื่อน โอ้เลนกลางเราแย่แล้วครับ แล้วอเลสเตอร์จับตรงนั้นครับ แล้วซาต้าก็บินสวนครับ ผมก็พยายามแทงเห็นมาผมแทงซาต้าได้เลยนะ ตอนนี้แบบอึดนิดนึงนะ แล้วก็โอ้โหเพนเจ็บขย้ำครับ ขอบคุณอเลสเตอร์จริงๆฮะ ขอบคุณที่เธอยังรักและยังห่วงนะฮะ แล้วก็เก็บไปได้2ตัวครับ ทีมผมเสียลิงไป1ตัวนะ นี่ผมก็ฟาร์มสบายเลยครับ โอเค ภูมิใจกับไอเทมตัวเองอยู่ครับว่าออกถูกต้องเลยนะแบบนี้ โอเคฮะ ก็มาเอา buff แดงครับ แล้วก็อเลสเตอร์อยู่ตรงนั้นนะ มีแพนด้าตัวเดียวนี่แหละครับ ที่ผมยังยิงไม่ค่อยเข้านะ รอนิดนึง ตอนนี้ก็เข้าหมดแล้วแหละ โอมิอาบนี่เห็นป่ะ ที่เหลี่ยมที่ผมบอกว่าเหลี่ยมเวท buff นะครับของ ไวโอ นะ ต้องเหลี่ยมนี้เลย กิ้งข้ามพุ่มมาปุ๊บ ยิง buff ฟ้าออกมาใส่ burst skill นะฮะ นี่ ไอเน้นไวโอก็จำเหลี่ยมนี้ไว้นะ ใช้ได้แน่นอนนะครับโอเคเคลียร์ครับ แล้วก็ทีมผมก็ดักอยู่นะครับวีล่าโอ้โหวีล่าจุ๊บเร็วไปนิดนึงฮะน่าจะให้เขาแบบเข้าหลุดตำแหน่งมาอีกนิดนึงนะ โอ้ยลิงโดนเพนครับ ลิงตายครับ เพนก็กระโดดกลับหลังเฉย ถอยครับเขาเรียกแล้วดักพุ่มมี <laughs> ย้ายจากขวามาซ้ายฮะยังไงดี ดักไว้ฮะวางบ่อนะมีลูอี้อยู่ตรงนั้นลูอี้บอก เงียบเงียบแปลกๆฮะลูอี้เดินครับเรียบร้อย กลิ้งยิง แนวระนาบ2ฮะเรียบร้อย double kill ครับแล้วก็ได้ป้อมกลางไปด้วยสวยงามจัดนะครับแพนด้าอยู่ข้างหลังฮะเลียวมาแทงโป้งปังโป้งปังเพนครับโฟกัสเพนผมก็พยายามไล่ตามเพนนะไม่มี flicker เสียดายนะครับ เพนหนีครับเพนหนีแล้วก็เอาแล้วมันจะมากินผมฮะเหมือนเกมแพ็กแมนนะเหมือนเวลามันกินพระจันทร์แล้วเรียบร้อยครับผมเลือดแดงๆเห็นไหมกันเวทแบบนี้แหละที่ถูกต้องฮะโมเป็นรอบที่ 3,800 ฮะแล้วก็ยังไงชิ้นต่อไปเนี่ยผมขึ้นเป็นอะไรผมจำไม่ได้นะอ๋อผมขึ้นเป็นทอยเลยครับเพราะว่า มันเวทมันเริ่มแรงแล้วเห็นไหมมันขย้ำผมเริ่มแรงแล้วคือผมต้องการเวทหนักๆนะฮะโอเค ตัดกลับมาครับเพราะว่าเนื่องจากเกมมันยาวนะประมาณ22นาทีเพราะฉะนั้นก็ย่นเวลาให้คุณผู้ชมนะฮะ ก็มาเอามังกรครับเพราะว่า debuff มันหายนะเวลาจะเปิด object เนี่ยดู debuff ด้วยนะครับโอ้ นี่เราก็เหลี่ยมเหมือนเดิมครับเหลี่ยมเวทฟ้านะโอ้โหเพนมาครับลิงดวลกับเพนครับเพนตายครับผมฟิกติดคือโอ้ยแต่ตรงนั้นผมยิงเป็น1ฮะลูอี้นะ แล้วก็ยังไงแพนด้าล้วงหลังครับไม่มีใครช่วยเลยทั้งนั้นฮะเรียบร้อยครับหมดหมดหมดเพนบอกหมดฮะแลกกันไป4-2 ตัวนะครับ3 ผม3-4 ตัวนะทีมผมเสีย3นะแล้วก็ยังไงเพนจะมาขย้ำเลียวมะครับลิงก็ขย้ำเพนอีกทีนึงครับโอ้โหแล้ว โอ้โห last shot ได้ครับสวยครับแล้วก็เทลมันจะยิงโบมเพื่อนช่วยผมด้วย เทลโดนใครเก็บหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหอเลสเตอร์ตายลิงตายครับทีมเขาเพนตายตัวเดียวนะแปลว่าเทลรอดนะครับผมได้ตัวทรอยแล้วครับชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเกาะเกิดนะครับ อันนี้คือถือว่าฟาร์มเร็วมากแล้วนะ เร็วแบบ เร็วสุดแล้วนะแล้วก็ทีมเขาจะเอาตัว Dark Slayer ครับลูอี้แหลมมาอย่างนี้โดนเป่าครับเรียบร้อยครับ ทำให้เขาไม่กล้าเอา Dark Slayer นะหรือเปล่าเอาทีมเขายังเอา Dark อยู่ฮะถอยครับโอ้แพนด้ามาครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะครับถอยโอเคได้ยิงฮะได้ยิงใครครับเลือดแดงๆครับซาต้าจะมาบินหรือเปล่าผมก็ยิงดักครับแล้วก็เทลซอยแตกไปเรียบร้อยฮะโอ้โห เก็บ S ไปด้วยนะแล้วก็เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือทีมเขาได้ Dark Slayer ก่อนไอตัวก่อน15นาทีนะครับซาต้าบินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลียวมะตายครับเล่นนะฮะต้องดึงเพื่อนดึงนิดนึงเทลเกือบตายนะครับ ยังไง ระเบิดไหมโอ้เทลไม่ระเบิดครับ แล้ว warp กลับส่งเทลมาเก็บ Dark ครับยังไง โซนนะฮะมีลูอี้นะครับลูอี้ ลูอี้บวกกับเพนเนี่ยป่วนเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาสามารถเติมเลือดแบบชิวๆได้เลยนะครับเกมนี้นะสำหรับเพนนะ คือเราวิธีคือเราต้อง burst ให้หายครับแล้ววีล่าก็เอาหน้าไปเช็คพุ่มครับเพนจะมาเกาผมครับยากหน่อยน้องพี่กันเวท3ชิ้นแล้วเพื่อน2ชิ้นนะโอ้ยแล้วแพนด้าเทลฟิกมายิงผมครับแตกครับ เพิ่งได้เกาะเกิดเดี๋ยวนั้นเลยครับไม่ทันจริงๆนะ แล้วก็ยังไงลิงเป็นช็อตกันบ้านของลิงหรือเปล่าฮะก็ตายหมดนะครับแล้วก็วีล่ากับอเลสเตอร์เกิดมาแล้วนะต้องกันบ้านนะผมอีก1วิจะเกิดมาแล้วจ้า โอ้เกมตามจะจัดนะครับสกอร์คือ33 34ครับใครเก็บวะเนี่ยวีล่าเก็บใครเก็บซาต้าครับ กันจัดนะ67ตัวนะด้วยเวลา15นาทีครับ1นาทีเนี่ยมี4คิวนะโอ้โห เขาเล่นนะเขาเล่นอะไรกันโหดขนาดนี้ซาต้าก็บ่นอะไรไม่รู้รู้เยอะดีอะไรเงี้ยสักอย่างแบบว่าโดนแบบอาจจะแอบวาร์ปที่พุ่มแล้ววีล่าก็ไปขย่ำนะ เดานะฮะ อุ้ยตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคนใครอ๋อเพนนะครับเพนวาร์ปเดินหนีไปได้นะดูวิธีเช็คพุ่มนะครับถ้าอาเคมีเลขเปลี่ยนเนี่ยคือนั่นแหละฮะมีคนนะจาก3เหลือ2เนี่ยชัดเลย ก็วิธีเช็คพุ่มฮะก็ปา skill 2อัดไปนะผมตัดมา16นาทีครับจะบวกกันที่ Dark Slayer แล้วล่ะหายตัวครับแล้วก็ตรงนั้นครับอเลสเตอร์จับซาต้าหายครับแล้วก็อยู่ตรงซอกแคบๆครับผม flick ออกมานะแล้วก็ยิงกลับไปที่ซอกนั้นนะครับเก็บ2ฮะรัวๆนะครับ แล้วตรงนี้ลูอี้แดงๆก็โดนผมกิ้งไปครับมีเกาะเกิดแล้วนะ แล้วมัน55ไม่เร็วขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เทลอยู่ไหนเทลอยู่ตรง L ซ้ายผม L ขวาครับเป็นการดวลกันนะเทลจะ flick มายิง ไม่ตายครับโอเทลเกาะเกิด เอาละฮะ ulti ปุ้งโอ้โหเทลหลบ ulti ยังไงผมก็หลบ ulti เทลครับ คาวบอยจัดๆนะฉากนี้นะ มาเวท buff ฟ้าครับ จะยิโอ้โหเทลก็มา save buff ฟ้าตัวเองไปได้ครับมันทำไมมันโหดอย่างนี้นะ มีเทลกับผมเนี่ยที่แบบว่าบวกกันยับยับนะอันนี้ผมขายเกาะเกิดนะครับออกเป็นตัว The Morning Star นะเพราะว่า จริงๆถ้าให้เลือกจริงๆก็อยากออกไอตัวดาบแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมอยากเพิ่มความเร็วนะครับ เพราะว่าบิวนี้ของผมเนี่ยไม่มีอันไหนที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะมีโอมิอาร์มเพิ่มนิดหน่อยนะครับเปิดตัว Dark ครับแล้วก็ยังไง ซาต้าโดนจับครับแต่บินไปแล้วซาต้ากดแข็งครับหลังจากแข็งเสียแข็งเสร็จก็มาครับเรียบร้อยใครกระโดดข้ามมาครับเพนก็โดนเก็บนะ โอ้โหทีมผมวีล่าครับเป็นพระเอกนะลาดตัวก็อตเซเยอร์ไปได้นะครับ โอเคฮะก็เขาเสีย3นะผมเสีย2นะครับวีล่าอเลสเตอร์อยู่ตรงนั้นนะครับ ดักไว้ครับเก็บดูดเลือดครับดูดเลือดอันนี้ดูดเลือดแค่ 8% นี้ดูดโจจ้าบแล้วนะครับมีดูดเลือดเพิ่มมาจากโอมิอาร์มด้วยนิดหน่อยนะฮะ โซนๆนะโซนๆไป แล้วก็ตรงกลางจะเล่นนะครับ มีแพนด้าครับแหลมๆครับแพนด้าไม่กล้าเหยียบครับเพราะว่าเจออเลสเตอร์นะ ยิงไปครับเคลียร์ creep รัวๆครับดัน Vanguard เข้าไปครับ เพื่อนต้องมาแล้วนะเพื่อน โดดยิงแพนด้าไปทีนึงครับยิงไม่ค่อยเข้านะแพนด้าโฟกัสป้อมแล้วครับ ไปเข้าป้อมนี้ยิงป้อมแตกครับแล้วก็ Vanguard ดันมาเรื่อยๆครับเขาเริ่มเกิดมานะเรียวม้าบอกว่าถอยครับ แต่เพื่อนเราไม่ถอยฮะผมก็เสือกกิ้งหน้าไปอีกถอยเพื่อนโอเคครับแล้วก็ยังไงซาต้า โอ้โหเพนย่ำครับผมก็กลิ้งหนีครับเลือดแดงๆครับถอยเลยครับดูดเลือดตรง buff แดงก่อนนะ แล้วก็ยังไงเทลจะมายิงนะครับ โอ้เทลเก็บลิงสวยเฉย แล้วไงเทลเจอผมนะเปิด skill 1 flick มาหาผมเลยอ๋อโอ้โหตายแล้ว เรียบร้อยครับ ยังไงเลียวมะฟันชุบชับชุบชับโอ้โหเทลเก็บ เกือบ ace นะฮะเหลืออเลสเตอร์ตัวหนึ่งนะผมก็แบบว่าพอเช็คของเนี่ยผมก็บอกว่าให้อเลสเตอร์ออกทอยได้แล้วนะครับเพราะว่าอเลสเตอร์เขาเวทล้วนนะ ก็ยังดีที่ แบบไอตัววีล่าเนี่ยก็มาออกทอยนะครับยังไงเทลจะมาครับซาต้ากดแข็งตรงนั้นนะผมก็พยายามกิ้งครับ มีเกาะเกิดนะแพนด้าจะมาย่ำผมครับ วีล่าจุบช่วยไม่ทันนะยิงสวนแพนด้าไหมครับสวนนะไม่มีอะไรจะเสียครับเกิดมามีเกาะทอยเด้งพอดีนะแล้วก็ยังไงเพนครับกระโดดย่ำวีล่าครับตายนะ โอเคครับแยกย้ายนะเหลือเท่านี้นะครับตัดกลับมานะเป็นการบวก แทบจะครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โหผมยิงเทลไปเกือบตายนะ แล้วก็เทลติดพิษของผีเสื้อตายไปนะครับเรียวมะ last shot ไปได้นะเทลตายอย่างเงี้ยผมก็อุ่นใจครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้กลัวตัวเวทเท่าไหร่นะผมกลัวเทลนี่แหละเพราะผมมีของกันเวทนะ คนเยอะครับช็อตนี้เราต้องเล่นนะครับเพราะว่าอเลสเตอร์เนี่ยคือ key นะเวลาคนเยอะอเลสเตอร์จะได้เปรียบครับอเลสเตอร์ซุ่มอยู่ตรงพุ่มนั้นแพนด้าเดินเข้าพุ่มนะครับผมก็ยิงเช็คไปก่อนลิงหายตัวเข้าพุ่มครับเรียบร้อย last shot แพนด้าครับซาต้ารีบกดแข่งครับมาเลยแชร์ damage ฉันแชร์ด้วยยิงไปเรียบร้อยครับ ตาย3ตัวอย่างงี้ไม่น่ารอดครับผมเลือกที่จะไปจบบ้านนะครับ
มันได้คลิปแล้ว
มีแบบจริงๆตอนอัดคลิปฮะลืมปิดไมค์นะ แบบผมว่าบ่นว่าได้คลิปแล้วเฮ้ย22 นาทีนะฮะเอาละโซนนะอยู่ที่ว่ายังไงเพนจะกระโดดขย่ำครับอเลสเตอร์รอจับอยู่แล้วครับแล้วก็ลูอี้อยู่งี้คีปเข้าผมไม่สนใจตีป้อมเลยครับ เกมมันตึงเกิน22 นาทีนะครับถ้าใครอยากเล่นกับผมนะครับวันอาทิตย์จะพยายามไลฟ์นะแล้วก็มาแบ่ง skin ไปใช้ทีจ้าโอเคสกอร์ก็คืออันดับ1นะครับเหรียญทอง carry นะตอนนี้คือ41ดาวแล้วนะตึงจัดๆนะฮะ Legendary MVP เหรียญทอง Triple Kill นะฮะแล้วเพราะฉะนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ฮะ MVP นอกจากราชินีปีศาจ Violet ของเรานี่เอง Gor Or For นะฮะถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปให้ด้วยนะครับสกอร์คือค่า21นะครับตาย7 assist 15โหเดือดอะไรขนาดนั้น 36% 36 ตัวครับจาก49ตัวนะบวกกันยับ damage 36% ทะลุประหลอดนะฮะรับ damage 23% อย่างกับ fighter ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีนะครับ